คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่เนาะก็บ่ทันได้ซื้อ เอฟ ซี ก็เพิ่งเห็นก็บ่ทันมีผู้ใดลงทุนนำถ้าลองเขาจักสามงวดบ่แม่บ่ลงทุนนำโลดเนาะ
เนี่ย คลิปแรก คลิปแรกนี่คนสิบ่ทันได้กล้าปานใดนะครับ
คนบ่ทันกล้าเพราะว่าแม่เอ่อยาย
อ่าท่านได้เห็นท่านได้ท่านได้มีข้อมูลไหมครับ
ยายสมควรนี่บ่เคยเอาลง บ่เคยเอา
มาที่นี่เพิ่นเห็นข้อมูลแล้วงวดต่อไปนี่ล่ะ
อืมจะไปว่าเดี๋ยวว่าหามันบ่ถือมันบ่
เราไม่ใช่ศาสดา
แล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วมือมือเลขออกแม่สิเว้าฟังเด้อมือมืออื่นเช้านี่เลขสิออกเนาะ
ครับ
จูงแขนหลานไปเฮือนเฮือนนี่ก็กับแบบว่าเพิ่นซื้อว่าหนูแม่นบ่ไปซื้อสามเก้าหนึ่งบ่ตัด
อืม
สามเก้าหนึ่ง บ่ตัดว่าเพิ่นนั่งกินข้าวนำกันสามคนเพิ่นก็ซื้อว่าแม่หนูก็เลยซื้อ
จ้า จ้า
อัน สามเก้าหนึ่งบ่ตัดแล้วก็
เอาสรุปว่าอั่น คุณยายสมควรนี่ซื้อเลขถือทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าบ่ได้เงินบ่
บ่ได้บ่บ่กลับแหมบ่กลับแล้วก็บ่ตัดแหมสิได้พ้นบ่
<laughs> ซื้อเร็วกลับ
อัน
อืม
<laughs> ข่อยละว่าหมู่เจ้าสิได้บักหลายละมาหาก็ว่าอยู่ว่าหมู่เจ้าสิได้บักหลายได้แม่เพิ่นเพิ่นมีทุนมาซั่น
ซื้อสามตัวบ่ได้ มีทุนจังได
หมู่ผม้ก็ดันบ่บ่เรียนหลายดอกคุณแม่เอ้ยซ้ำกันนั่นล่ะแต่ว่าก็เอาหาแนวทางไปแบ่งปันให้ผู้อื่นเห็นนำ
อืมหาหาเขาเจ้าอันนั้นเนาะ
แต่เขาเจ้าผู้จังหนึ่งมีเงินอยู่ร้อยหนึ่งโอ้กูมาอึดมาอยากแต่ใส่มันก็นำสั้นก็ถือซ้ำก็มีนะ
คือก็มีเด้อว่ะ
ครับ
เพราะว่าเอาไปแรกๆสิบ่มีผู้ใดลงทุนนำก็เจ้าสิเบิ่งก่อน
อืม
อืมมันเด็ดจังไหนล่ะเนาะลูกหลานเพิ่นก็อยากได้เบิดทุกคนล่ะเนาะลูกเนาะ
ครับ ผู้ใดก็อยากได้เบิดนั่นล่ะมันบ่ได้
แต่ว่ามันบ่ได้ก็จำเป็นนะมัน
อืม อืม
อืม
มันก็เข้ามาจังซี่ล่ะนี่ล่ะ
คือจังผม
อืม
นี่แม่ก็เว้าให้หมู่เจ้าฟังอยู่เด้ล่ะว่าแม่
คือจังหมู่ผมมาถามนี่ล่ะมาถามก็บอก
เขาฝันฝันว่าแม่เปลือยกายเห็นบ่
ครับ
จ้า
ข่อยย่านข่อยบ่ถือเด้ล่ะเอ้ยว่าซั่นบ่ถืออีหลี
อืม
อืมเพราะว่าซื้อบ่กลับ
เขียนไว้อยู่บิลแรกมีอยู่แปดห้าห้าโอ้อันแปดเจ็ดเจ็ดแปด บัด สิลงเอาอีหลีแล้วบ่เอาไปตัวเอาบิลไม่ไปตัว
อื
มันก็บ่ได้นั่นแหละดวง
<laughs> เอาตัวไม่ไป
ม
ดวงเฮามันบ่มีแม่ลูกว่า
อืม
ดวง
ดวงบ่มี
เอาไหมค่ะเอาไหม
ซื้อก็บ่เกินสิบบาทเนาะ
อืมก็ซ้ำนั่นล่ะ
เดือนละพันนี่ล่ะบ่อันนั้นน่ะ
แม่นคือแม่อ่อนวายดีเนาะ
อืม
อืม
ยายสมควรเด็กเพิ่นเข้าสู่งวดเด้นนทิยาเด้เข้าอีหลี อืม
อืม
เขาอยู่ลูกว่าแต่ว่าบางเทื่อก็บ่เข้า มีมีพ่อใหญ่หนึ่งมาน้องบัวมาเมื่อวานนี่ข่อยเว้าให้ฟังเพิ่นว่า เลขเจ้าขึ้นข้างบนเลขข่อยลงนะหาจังเว้าก็เว้าเด้อว่าอัน คือจังนึงตัวเดียวออกสองเทื่อก็มีเด้เนาะ
แม่นครับตัวเดียวออกสองเทื่อ
หนึ่งศูนย์หกนี่ออกสองเทื่อได้หรือว่า
ครับ
แล้วเพิ่นเพิ่นยัง
เจ้าจำได้บ่
จำได้
จำได้
ฮะละเลขข่อยอันพ่อนั่นเพิ่นมาเอาเพิ่นก็ถือ
อื
เพิ่นก็ถือสิบคูณสิบแม่นบ่อันใด
ม
อืมครับ
สี่พันพ่อใหญ่ตุ้ยว่า
อืม
ยายเจ้าสิซื้อโอ้ยเจ้าล่ะข่อยละฝันว่าแต่เก่าๆมันสิออกตัวเก่าเก่าอีหลีแม่เฒ่า
อ่า
เฮ้ย
ที่ประกอบความฝันพร้อม
อืม
กันฝันเกี่ยวฝันอันนั้นแล้วมันประกอบพร้อมแล้ว
ฝันเกี่ยวอืม นี่แหละฝันเกี่ยวไม่ใช่นี่แหละเขาก็เลยซื้อสามเก้าหนึ่งบ่ตัด แปดห้าห้าแปดห้าแปดนี่ครับไว้บ่เอาไปเช็คตัวเพิ่น
อืม
นี่ล่ะเรื่องของมัน
บัดที่นี่อัน อันนี้เฮ็ดไว้แล้ว
นี่ข่อยเฮ็ดให้เจ้าเบิ้งนี่
อืมเฮ็ด
งวดนี้บ่ค่ะแม่
ให้เบิ่ง
นี่นี่งวดนี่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 อันนี้ข่อยเขียนไว้สิดอกอันสองตัวนี่
อ่า ครับ
อันนี้ข่อยบวกขวาอันนี้ก็บวกซ้ายอันนี้บวกร่วมจะเอาสองตัวแม่เขียนไว้นี่
เอาสองตัว
นี่สองตัวแม่เขียนไว้นี่ผู้
เออ
อื
เอาสองตัวน้ำมันคุณ
หนูนี่
ม
ยายนะฮะ
นั่นแม่เขียนไว้คืออะไรแม่เขียนไว้ซื้อๆได้นั่น นั่นแหละมันก็มีอยู่ในหลักก็ได้ละแปดสามลูก
นี่ตัดตัดเอา
อ๋อ
แปดสามแปดศูนย์ยัง
สองตัวเลย
ให้ให้ลงสองตัวนี่บ่ค่ะ
มี บ่เจ้าเจ้าสีแล้วแต่เจ้าสีลง
เอา ลงให้ เอฟ ซี ไหมคะเดี๋ยวเด้อค่ะ
นั่นละเจ้าสี
ลายลายมือคุณยายมีศูนย์แปด สามแปดแปดสามศูนย์เก้ากับ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์แม่นศูนย์เก้าป่ะค่ะตัวนี้
ศูนย์เก้าเนี่ย
แล้วแล้ว
แม่นศูนย์เก้าป่ะ แม่นป่ะค่ะยาย
แม่นอยู่ดอกลุงศูนย์เก้าแหละกระตรงซื้อผู้เฒ่าแล้วก็จังสั้น
อืม
จ้าจ้าเราสิลอกตามนี้เราสามโตบ่ให้ป่ะค่ะลอกขึ้นมาที่ผ่านมา
อ่า ตัดเอาตัดสองตัวไปเลย
เดือศูนย์แปด
อืม
เอาให้พี่อยากได้สามตัว
พ่อพ่อโมเจ้าเมื่อวิทย์จะมาขึ้นเนี่ยลูกชายขอเลยโทรมา ว่าไงคุณแม่สมควรทำไมออกทีวีวะ
อืม
<laughs> นะ ลูกไผ่วะลูกไผ่วะแม่จะรวยทีนี้นะเออรวยรวยแต่คนที่เขามาเอาเนี่ยแม่ก็จะให้รางวัลที่หนึ่งนะพ่อหนุ่มเขาจะได้รางวัลที่หนึ่งแม่ก็วางทีละ
อืม
แม่บอก เขาเป็น รู้จักกับแม่อ้อนก็ว่าทำนี่ละ
เอาบันนี้สามตัวให้ให้หนูเอาตรงใดล่ะแม่
อืม
ไม่จักสิเอาตัวใดเลยคุณหนู
คัดคัดให้ครึ่งวันที่ผ่านมาเอาหน่อยค่ะสองตัวเอา
เนาะ
เอฟ ซี เบิ่งสองตัวกันเด้อค่ะสามตัวแล้วให้คุณยายสมควรคัดให้
สิไปคาดว่าตัวใดแล้วเอาอัน หนึ่งศูนย์แปดก็เอาสรุปกับหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งศูนย์แปดกับหนึ่งหกศูนย์
จ้ะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ก็เอาไว้
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์นี่ก็เอาไว้ซื้อๆหลวดเอาไว้มันมีห้าหลักหกหลักได้หลวงวันนี้
หนึ่ง
ไม่เอาแค่หกหลักนึง
หนึ่งศูนย์แปด
ไม่เอาแค่หกหลักวัน
ของมือมวยมั้งคะยายฮะ
หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งห้าศูนย์บ่ครับ
สิได้เปรียบเทียบเบิ่ง
อ่าหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
วันนี้ก็เจ็ดห้าศูนย์
ลักลักซ้ายนี่มันสิมา มันสิมาหนึ่งหนึ่งหกบอแปดหนึ่งสอง เก้าโอแปดเก้าศูนย์เก้านี่ นี่นะลูกหลานเป็นยังไงลูกข้าแม่ก็บอก แล้วว่ามันศาสดาเลขเนาะลูก เฮ็ด
แต่ว่าอันบ่ศาสดาของเขาบ่เทื่อติ
อืมเพิ่นก็เว้าจั่งซี้ล่ะมันก็เข้า
พอพอเฮาสอนไว้จังซี่ก็เฮ็ดไว้จังซี่ล่ะ ก็บอกว่าตาเอ้ยข่อยนำห้อยเจ้าเด้อเพิ่นมาจะให้เพิ่นถือเด้อเฒ่าเด้อเพิ่นมาเอาเลขนำข่อยก็ว่าแค่นี้ล่ะ
อืม ครับ
อันผู้เจ้าเอาเมื่อแล้วก็อธิษฐาน แล้วก็ฝันว่ารถเจ้ามาจอดอยู่นี่ล่ะนี่เจ้าห่มโพนี่
อืมฝันว่ารถผมมาจอดอยู่นี่
สี เออจักแม่นรถสีดำจักแต่สีก็ว่ารถเจ้า
เป็นเป็นเขียวเขียวบ่ครับ
เป็นสีทหารเข้มๆ
อ้าวสรุปสรุปให้ซ้ำนี่แมันบ่ค่ะ
เอาซ้ำนี่ละมันสิหลายโตเนาะยาย
เลขสามตัวเลขสามตัวมีหนึ่งศูนย์แปดมีหนึ่งห้าศูนย์มีเจ็ดห้าศูนย์มีหนึ่งหนึ่งหกสำหรับเลขสองตัวมีศูนย์แปดสามแปดแปดสามกับศูนย์เก้ากับห้าศูนย์ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เสี่ยงโชคเบิ่งนะครับเด้อ
แล้วจะให้เปรียบเทียบกับงวดที่ผ่านมา
คันผู้มักหรือผู้บ่มักก็ขึ้นอยู่
นะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ
กับตัวเฮาเองนะครับ
งวดที่ผ่านมา
บางคนก็สิว่าตัวเลขตัวเลขคือสองตัวกับสามตัวบ่ตรงกันมันก็บ่ตรงกันนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นบนกับล่างนะครับเด้อ
สูตรบนสูตรล่าง
อืม
มันสิเป็นหยังแล้วเนาะเฒ่าเนาะข่อย
นี่สูตรของคุณยายนะครับ คุณยายเป็นเฮ็ดไว้ให้ปานฮู้จักว่าสิมาเอาเด้อเดี๋ยวนี้
เพิ่น เพิ่นมามันมีสูตรข้างซ้ายกับข้างขวามันก็ได้มาแบบนี้
มีสูตรซ้ายสูตรขวาสูตรกลางพร้อม
สูตรร่วมเขาเอิ้นจะสูตรร่วม
สูตรรวมนะ ครับ
มันมีศูนย์หนึ่งห้าตัวสูตรสูตรสูตรร่วมกัน
ครับ โอ้ยลืมอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับเพิ่นปอกบักทั่วดินนะครับ มามาเคยเวลาคุณยายให้ปอกบักทั่วดินแล้ว
มันเป็นหยังปวดปวก
นะ
ใกล้สิแล้วแล้วล่ะเฮ็ดให้เขา
อันใดศูนย์หนึ่งห้า นี่ศูนย์หนึ่ง
ร่วมมันร่วมเลขร่วมไปซื้อหรอกอะแม่นั่นเลยไปซื้อ
นะครับ
บ่เจ้าอยากเขียนไว้ก็เขียนหาไปซื้อหาบ่ได้ แม่บ่แบบว่าแม่มันบ่มั่นใจเนาะนายเนาะแม่นบ่
งวดนี้
มันงวดใดเขาก็